สะเก็ดดาววันนี้มาจากงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังรถไฟฟ้ามาหานะเธอ ที่มีสาวอารมณ์ขันโอปอทำหน้าที่เป็นพิธีกร โดยในช่วงที่พระเอกนางเอกของเรื่องสาวคริสกับหนุ่มเคนโชว์เต้นรำสาวโอปอก็คอยแอบยืนมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เอ้ย ก็ได้แอบส่งสายตาให้รู้ว่าอยากจะเต้นกับหนุ่มเคนบ้างจัง
ฉันอยู่ในโลกของฉันฉันอยู่ในโลกของฉัน
และในที่สุดฝันของสาวโอปอก็เป็นจริง เอ้ย โอปอก็สมหวังได้เต้นรำกับหนุ่มเคนอย่างที่เห็น
ใครบอกว่าการเต้นรำยาก ใครบอกว่าการเต้นรำยาก ขอบคุณพี่เคนมากนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่เคนถือว่าทำบุญเลยล่ะ ถือว่าทำบุญเลยล่ะ ขอบคุณพี่เคนมากนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่เคนถือว่าทำบุญเลยล่ะ